โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา กิจกรรมสืบเสาะอิสระ เรื่องมหัศจรรย์ต้นไม้ในโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดนาจอมเทียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 จุดประสงค์ของกิจกรรม 1. เพื่อสำรวจต้นไม้ในโรงเรียนว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง 2. ต้นไม้แต่ละต้นในโรงเรียนมีลักษณะอย่างไร ขั้นที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ สืบเนื่องมาจากในวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้เรียนส่วนประกอบต่างๆของพืช ทำให้นักเรียนสังเกตเห็นว่า ต้นไม้ในโรงเรียนมีลักษณะที่แตกต่างกัน จึงเกิดความสงสัย จึงได้สอบถามคุณครูในท้ายชั่วโมงการเรียนการสอน
จากที่เราได้เรียนส่วนประกอบของพืชไปแล้ว นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะเกี่ยวกับต้นพืช
คุณครูขาทำไมโรงเรียนของเราต้นไม้เยอะจังเลยคะ
ที่โรงเรียนของเราปลูกต้นไม้ไว้เยอะเนี่ยเพราะจะทำให้อากาศของโรงเรียนของเราเนี่ยร่มรื่นในช่วงกลางวันนักเรียนลองสังเกต ถ้าเรามานั่งใต้ต้นไม้เนี่ยนะคะ อากาศก็จะรู้สึกเย็นไม่ร้อนจนเกินไป เพราะต้นไม้เนี่ยให้ร่มเงาแก่นักเรียน
คุณครูคะทำไมต้นไม้สักต้นมันไม่เหมือนกันคะ ครับต้นไม้ไม่เหมือนกัน ใช่ใบก็ไม่เหมือนกัน ที่ต่างใบดูที่ต่างใบอะไรเนี่ย
ที่ต้นไม้แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันเป็นคนละชนิดกันนะคะ แล้วคราวนี้ครูพิมถามหน่อยสิว่าหนูรู้จักชื่อต้นไม้ของในโรงเรียนไหมคะ
รู้จัก
ถ้าหนูไม่รู้จัก ถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยหนูลองคิดสิว่าหนูจะต้องทำอย่างไร
เราไปสำรวจค่ะ ไปกันเลย
โอเคค่ะ
Let's go
ไปกัน
ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
ส่วนประกอบของพืชมีราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ดอกไม้มีสีและรูปร่างไม่เหมือนกัน พืชบางชนิดมีสีแตกต่างกัน
ใบไม้มีรูปร่างไม่เหมือนกัน
พืชแต่ละชนิดมีขนาดไม่เท่ากัน
ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นตอนการจัดกิจกรรม 1. ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มและสำรวจต้นไม้ที่อยู่ภายในบริเวณโรงเรียน 2. ให้นักเรียนสังเกตลักษณะของต้นไม้แต่ละชนิด เพื่อนำไปจดบันทึกข้อมูลลงในตาราง ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย จากการดำเนินการสำรวจต้นไม้ภายในโรงเรียน ให้นักเรียนจดบันทึกชื่อต้นไม้ในโรงเรียน และลักษณะของต้นไม้ที่พบเจอในโรงเรียนแต่ละชนิด ให้ได้มากที่สุด อาจสอบถามผู้รู้ ครู หรือค้นคว้าจากห้องสมุดหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้ ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ได้บันทึกลงในตารางแบบบันทึกกิจกรรมต้นไม้โรงเรียนของหนู และวาดภาพประกอบ พร้อมทั้งจำแนกใบไม้ที่พบเจอในโรงเรียน โดยใช้เกณฑ์ตามลักษณะของใบ ขั้นที่ 6 อภิปรายผล จากการสำรวจพบว่าในบริเวณโรงเรียนมีต้นไม้หลายชนิด เช่น มะพร้าว ชบา อ้อย มะลิ มะม่วง เตยหอม เป็นต้น แต่ละชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกันตามพันธุ์พืชนั้นๆ กิจกรรมที่ 2 ดอกไม้ก็กินได้ ขั้นที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการที่นักเรียนได้สืบเสาะเกี่ยวกับลักษณะต้นไม้แต่ละชนิด ที่พบภายในบริเวณโรงเรียน นักเรียนพบเห็นดอกไม้ภายในโรงเรียนหลายชนิด นักเรียนเลยอยากลองนำดอกไม้ในโรงเรียนมาทำเมนูอาหาร และน้ำ ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน นักเรียนนำเสนอเมนูดอกไม้ทอดและน้ำอัญชันตามที่นักเรียนสนใจ โดยสอบถามจากผู้ปกครองและสืบค้นข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ต ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ทำการทดลองทำเมนูดอกไม้ทอด โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เก็บดอกเข็มดอกเฟื่องฟ้ามาล้างน้ำสะอาด 2. ผสมแป้งทอดกรอบและน้ำให้ละลายเป็นเนื้อเนียนข้นเล็กน้อย 3. ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลาง ใส่น้ำมันสำหรับทอดจนร้อน 4. นำดอกไม้มาชุบกับแป้งทอดกรอบที่เตรียมไว้ ลงทอดในน้ำมัน พอเหลืองทองใช้ตะแกรงตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน 5. นำดอกไม้ทอดกรอบมาคลุกกับผงวิงแซบ จัดใส่จาน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม ทำการทดลองทำน้ำอัญชันโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เก็บดอกอัญชันมาล้างให้สะอาด 2. ต้มน้ำให้เดือด ใส่ดอกอัญชันลงไปในหม้อประมาณ 5 นาที พอแค่สีออก ปิดไฟ ตักดอกอัญชันออก ใส่เกลือ น้ำตาลทรายคนให้น้ำตาลละลาย 3. ตักใส่แก้วพร้อมดื่ม ขั้นที่ 4 สังเกตและบรรยาย นักเรียนสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 32 คนที่มีต่อเมนูดอกไม้ทอดและน้ำอัญชัน ขั้นที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ได้จากการสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 32 คน ที่มีต่อเมนูดอกไม้ทอดและน้ำอัญชัน บันทึกลงในตาราง ขั้นที่ 6 อภิปรายผล จากการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 32 คนที่มีต่อเมนูดอกไม้ทอดและน้ำอัญชัน พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชอบเมนูดอกไม้ทอด 29 คน ชอบเมนูน้ำอัญชัน 23 คน
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ